ได้ออกงานพร้อม
ความเจริญได้รับคำชมสรรเสริญเราเรียนด้วยใจมั่นคง ชาติศาสน์กษัตริย์ยืนหยัดด้วยความมั่นคงเมืองสารคามดำรง มั่นคงคุณงามความดี
ฝากมาปูสาดเด้อแม่เอ้ยสาดที่เต็มแล้วนะครับสดจากสนามวัดสว่างมงคลบ้านโนนสะแบงมีโรงทานด้วยครับ นะครับมีโรงทานให้พี่น้องได้อิ่มบุญพร้อมสำหรับพี่น้องที่ ครับแม่ขอบคุณครับ มีโรงทานพร้อม เวทีกันแล้วแล้วพี่น้องผู้ใดบ่มาเสียใจหลายๆ ซื้อบัตรในกลุ่มเลยครับ157 บาท บอนนตื่นแต่เช้าแล้วอีเมว่าข่อยปฐมโจกตาเพิ่นว่า นะยากบอนนถ้าเป็นบุญบ้านใจเกินร้อยเป็นบุญนี่สิฮะเห็นบอนนยากยังวะ กดแชร์ครับได้เบิ่งพร้อมกันครับผู้ใดบ่แชร์นี่บ่ได้ถือเลขน้ำมูเด้อ วัดสว่างมงคลบ้านโนนสะแบงฉากแสงสีเสียงพร้อมพร้อมพร้อม พี่น้องพร้อมไปครับ10 ปีหมอลำใจเกินร้อย มาเบิ่งผลงานคักๆละมือนี้นะครับได้เห็นเบิดสุยางลูกหลานบ่ได้ปิดบ่ได้บังเปิดให้เบิดทุกอย่าง สำหรับ10 ปีหมอลำใจเกินร้อยนะครับนำโดยหัวหน้าบอยศิริชัยและก็ซอแอนอรดีครับมื้อนี้ฉากแสงสีเสียงเต็มระบบและก็เต็มรูปแบบ3 ทุ่มไปฮอดซอดแจ้ง ถ้าบ่น้ำใจให้มาแต่เว้นเว้นสิมีรถแห่ให้ก่อนอันดับแรกนะครับแห่ตาตั้งวัด อย่าลืมกดแชร์ด้วยแม่ผู้ใดบ่ท่านในเขากลุ่มก็สามารถจิ้มไป ที่ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจนะครับ อาจารย์นวตีมาเซตเครื่องเสียงแล้วไฟเพิ่นอันสร้างนัดเพิ่นเซตระบบตั้งแต่เมื่อคืนนี้แล้วนะครับไฟ ประดับแล้วก็ในส่วนของ ฉากนะครับการเหลือแต่ข้างหน้าก็สมบูรณ์แล้ว นะครับ สาม มีแดด นี่ ฟ้าเปิดแล้วแม่เมื่อวานนี่มืดปิกเลย สิไปปูสาท่านบ่เนาะบ่น้นว่า หลังจากเขาแห่ตาตั้งวัดมานี่สิบ่เหลือแล้วแม่อีหลี เพราะว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นยากน้ำอันแห่ตาตั้งอยู่หลังจากพี่น้องไปแห่ปุ๊บนี่สาที่เต็มเลยเดี๋ยวเบิ่งก่อนบ่ โอ้ยแม่อุ้มนครปฐมป้าเจ้าจะมักปูสาดไก่ฮอดสารคาม แม่ชวีอุดมศิลป์อันนี้เจ้าภาพบ้านเชียงยืน อ่อนซ่อนแม่ข่อยมาจองก่อนหมู่ แม่กันซาลอนโอ้ยแม่ข่อยก็มาตอนนี้แม่กันซาลอนเอาแม่แดงขาแม่แดงขาแหงคักเพิ่นว่า โอ้ย แม่สวย บ้านดงหลวงมุกดาหารกะมาพร้อม เพชรบูรณ์กะมาบ่แพ้หมู่เด้อพี่น้อง เพีย ฟ้าวมาเร็วๆ แม่ติ๋มขอนแก่นเพิ่นกะมาแล้วเพีย ฟ้าวมาเร็วๆพี่น้อง มีแดดแล้ว สิแฮตาตั้งวัดนะครับนี่บานนท์ก็สิได้ไปเก็บภาพบรรยากาศให้ได้เบิ่งไปเก็บไล่สดให้ได้เบิ่งมาเอาบรรยากาศหน้าเวทีก่อนเพราะพี่น้องจมข่อย <laughs> ว่าข่อยเบิ่งปฐม มือเป็นบุญนี่สิบ่เห็นบ่นนยายเด้อแม่นะครับถ้าติดขัดปัญหาเรื่องของ ต่างๆนะครับภายในงานก็ทักไปที่ Facebook ของแบงค์บ่าวนนท์เด้อครับแบงค์กาโมมันยังเข้าบ่ได้ให้ไป Facebook ใหม่ก่อนบ่าวนนท์นะครับ สำหรับพี่น้องที่เดินทางมาแล้วนะครับสนามจอดรถบ่มีก็ให้ไต่ตามทางตามไฟประดับไปถึงไฟประดับจะไปสิ้นสุดที่หน้าบ้านพักครับกสิจอดในบ้านพักได้เลยห้องน้ำก็มีครับโรงครัวก็มีนะครับยืดเส้นยืดสายยืดแข้งยืดขานะครับที่สำนักงานได้นะครับ ยินดีต้อนรับมิตรหมอแคนแฟนหมอลำอีพออีแม่ผู้แสผู้สาวผู้หนุ่มผู้น้อยและครับผู้บ่าวสุผู้สุคนครับ ที่มาร่วม สร้างตำนาน10 ปีหมอลำใจเกินร้อย นะครับมาเบิ่งความอลังการยิ่งใหญ่นะครับสมเพิ่นซาเพิ่นลือบอ ก็ให้มาเบิ่งครับ ตั้งแต่น้องๆเข้าบ้านพักนะครับตั้งแต่ปฐมนิเทศนะครับภาคเก็บบรรยากาศภาเบิ่งมาเรื่อยๆนะครับมื้อนี้พร้อมแล้วลูกหลานทุกภาคส่วนบ่ว่าสิเป็นเบื้องหน้าและเบื้องหลัง300กว่าชีวิตครับพร้อมที่จะมอบความสุขให้ทั้งคณะเจ้าภาพ พร้อมที่จะมอบความสุขให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ผู้มักเสียงร้องเสียงล่ำมักเสียงพิณเสียงแคนมักมวลซืนโฮเซลสุผู้สุคนแล้ว นะครับฉะนั้นฝากเจ้าภาพไม่เจ้าภาพเก่าครับมีการมีงานอย่าลืมลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยหัวหน้าบอยสิริชัยซอแอนอรดีผู้นำทีมงานครับ 0948194135จองก้อนได้ก้อนเดือนหน้านี่ว่างแค่4มื้อเหลือ4มื้อแล้ว นะครับ เดือนตุลา7 8นี่ว่างแล้วก็14บ่แล้วก็10 19นี่แหละหรือ24นี่แหละว่าง 0948194135จองครับแม่น้ำมันจะแพงค่าแรงจะสูงหัวหน้าบอยรับงานราคาเก่า นะครับการันตีผลงานครับ หมอลำใจเกินร้อย บ่คือไผแล้วก็บ่มีไผคือนะครับ ไปหัวหน้าบอยแบบไปแบบฉบับของหมอลำใจเกินร้อยนะครับ ไปแบบใจเกินร้อยล้วนๆนะครับ ผลงานการแสดงฉากแสงสีเสียงนะครับ ซึ่งปีนี้ลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นเสนอนิทานในท้องเรื่องกติกาเมียน้อยครับนะครับ เรื่องสำรองกับ เสน่หานางทาสนะครับ ปีนี้ลำสองเรื่องแล้วแต่เจ้าภาพมักนะครับ มื้อนี้สิเตยฟ้าปิ่นแผ่นดินหงายสิม่วนซื่นโฮแซวยังใดก็ ให้พี่น้องนะครับ เบิ่งหน้าเวทีก็ได้ หรือเบิ่งในกลุ่มปิดก็มีนะครับ จิ้มไปที่ลิงก์ที่ปักหมุดอยู่ที่หน้าเพจด้านซ้ายมือนะครับ เสร็จแล้วส่งสลิปไปที่เพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยเลยนะครับบ่ส่งไปเพจอื่นเด้อคุณแม่คุณพ่อผู้สาวผู้บ่าว อีพ่ออีแม่ผู้ตาหวานสุปูสุคน สลิปการโอนเงินอันซื้อตั๋วนั่นให้ส่งไปเพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยหรือส่งไปที่ลิงก์ที่แม่จิ้มลิงก์ซื้อบัตรนั่นล่ะบ่ให้ส่งไปเพจคณะบ่ให้ส่งไปเพจบอยสิริชัยขายดี บ่ให้ส่งไปเดอะบอสแคร์บ่ให้ส่งไป เดอะบอสกิน มันสิบ่ได้เข้ากลุ่ม ให้ส่งไปที่เพจซื้อตั๋วออนไลน์คณะหมอลำใจเกินร้อยเท่านั้นครับนะครับบอลนสิดึงเข้ากลุ่มเลย พยายามซื้อช่วงบอลนไลฟ์สด หรือมีการไลฟ์สด หรือหัวหน้าไลฟ์สด หรือผู้ใดไลฟ์สดกันแล้วแต่นะครับ มันสิได้เข้ากลุ่มได้เลยนะครับ ถ้าไปซื้อหลังจาก ที่บ่ได้ไลฟ์สดมันก็สิซ่าแหน่จักหน่อยเพราะว่าแอดมินบ่เห็นนี่ถ้ามีการไลฟ์สดปุ๊บแอดมินจะ standby อยู่หลังบ้านนะครับแอดมินจะแบ่งหน้าที่กันนะครับแอดมินภาคสนามแอดมินหลังบ้านนะครับก็สิเบิ่งซอยกันมื้อนี้สิจกตาแท้แล้วแอดมินนะครับฉะนั้นมีปัญหาการเข้ากลุ่มเฮ็ดบ่ได้ไปบ่เป็นเฮ็ดบ่ถูก จกตาเจ้าของให้ทักไป Facebook บ่าวนนท์ด้วยครับ บ่าวนนท์ตรงๆเลยเสื้อสีดำบัดนี้ทักไอแอดเฟซไปแล้วจะมา มักแอดมินบ่ได้ได้แม่นะครับ ติดต่อเรื่องงานเท่านั้นนะครับ ซื้อเด้อครับซื้อเด้อครับซื้อตั๋วเด้อครับ ตอนนี้เลยเดี๋ยวบานนท์ดึงเลยครับนะครับบานนท์มีโทรศัพท์ไปสองเครื่องสำรองแล้ว นะครับ ซื้อตอนบ่าวนนท์เลยนะครับ จะได้เข้ากลุ่มเลยบัดนี้สิได้ลำลาผ้าจากเอาเด้นะครับ เพราะว่าบานนท์จะต้องไปเก็บภาพบรรยากาศนะครับ ในส่วนของ แห่ตาตั้งสัญญาบัตรพัดยศนะครับ อยู่ที่บ้านคำเรียนนะครับ ทางเข้าหน้าหมู่บ้าน ศิลปินพระเอกนางเอกน้องๆแดนเซอร์ก็ไปร่วมครับ ไปร่วมแห่ พัดยศไปร่วมแห่ตาตั้งวัด นะครับ มื้อแลงได้เบิง <coughs> หมอลำพร้อมได้เอาบุญพร้อมได้มาหดสงพร้อม ได้บุญสองต่อได้บุญสร้างโบสถ์พร้อมนะครับ ผู้ใดมามื้อนี้นะครับไผมาบ่ได้ก็ส่งกำลังใจได้ครับบนนสิได้ลำลาพาจากแล้วก่อนที่ได้จากกันนี้นะครับ ขอรูปหัวใจคนละหนึ่งดวงนะครับ ขอรูปหัวใจคนละหนึ่งดวงส่งให้ทีมงานทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง และส่งกำลังใจให้ซึ่งกันและกันฮักกันแพงกันซังกันจังใดก็ให้ส่งรูปหัวใจให้กันสะก่อนหมอลำใจเกินร้อยหมอลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นหมอลำศิลปะวัฒนธรรมหมอลำร่วมสมัย นำโดยหัวหน้าบอยศิริชัยและซอแอนอรดี 27 กันยายน 2568 ฤดูกาลที่ 10 พร้อมที่สิมอบความม่วนความซื่นให้มิตรหมอแคนแฟนหมอลำ ให้เจ้าภาพไม่เจ้าภาพเก่า สุผู้สุคนแล้วครับ 0948194135 ขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนหลักของลูกหลานหมอลำใจเกินร้อยครับ บริษัทเฮเวอรี่ดีไลท์สื่อโฆษณาและประชาสัมพันธ์กิจกรรมการตลาดทั่วประเทศครับ ปุ๋ยตากระต่าย ยาหม่องน้ำเซียนเพียงอี เซียงเพียวอิ้ว นะครับผู้ให้การสนับสนุนหลักมนนสิได้ลำล่าแล้ว ผู้เดินทางมาก็ให้เดินทางตลอดปลอดภัยเด้อเพิ่นสิได้แห่แล้วมีรถแห่มีกล่องยาว ผู้ที่อยู่ทางบ้าน ก็ขอบคุณกำลังใจที่ส่งให้ลูกหลานนะครับ มีคิวงานไกลๆหมองใด ก็สามารถกดติดตามได้ที่เพจคณะหมอลำใจเกินร้อยอัปเดตทุกข่าวคราวความเคลื่อนไหวของหมอลำใจเกินร้อย ทุกๆมิติทุกๆช่องทาง ช่อง YouTube ครับหมอลำใจเกินร้อย Official แล้วก็หมอลำใจเกินร้อย111ครับ เบิ่งผลงานการแสดงทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังได้ที่ช่อง YouTube ครับบนนสิได้ลำลาพาจากแล้วแม่ไปหาเงินให้แม่หมานเงินไปหาค้ำให้เจ้าหมานค้ำให้เจ้าอยู่ดีมีแห้งสุข